สวัสดีครับผมกอพ่อผม newzkung กับการรีวิวเกม Corpse Party part ที่ 8 นะครับ โอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่า ขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน 7 นาที เหมาะกับการเล่นเกมแนวนี้จริงๆเลย นี่ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย เป็นตู้เก็บของที่มีที่หนักมากๆเลย มีมีดทำครัวอุปกรณ์ผ่าตัด อะไรแหลมๆเต็มไปหมดเลย ตู้หนักมากเลย โอเคเราไปต่อกันเลยดีกว่าอ้าวเชียดเฮีย what the เฮ้ย ไฟสีแดง หลีกไปซะ
ちくしょう、この
ทำไม มึงถึงได้นะครบ
聖者が。
อุ้ย เสียงดัง สักครู่นะ เสียค้าง คอปเรียว อยู่แจม <laughs> วัตถุ ไอคนที่มีร่างกายทำไมถึงข้ามาอยู่กับข้าเนี่ยเหรอ Oh what the hell is that
地震！
อะไรเนี่ยแผ่นดินไหวเหรอ Shit holy shit อ้าว what the ไอ้ยะอะไรในตู้หล่นมาเปล่าเชี่ย ชิบหายเลย Oh my god oh my god
教師なんて世の中で一番信用できない生き物だ。
เชี่ยละ ในโลกเนี้ยสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแย่ที่สุดก็คือ อาจารย์อย่างพวกเธออย่างพวกนะอย่างพวกมึง
お前らは自分の保身しか頭にない。
สิ่ง ที่ พวกคุณ อาจารย์ทั้งหลายเอาแต่สนใจก็แต่เรื่องของตัวเอง
生徒の心配より責任を取らされる自分のことが
เหรอ well-being
心配なだけだ。
สภาพความเจริญรุ่งเรืองYou not worry ไม่เคยกังวลเกี่ยวกับนักเรียนเลยอ่ะ เอาแต่คิดถึงเรื่อง ว่าจะต้องทำอะไรให้ดีดูดี ยิ่งใหญ่ อายเจ็บอ่ะนี่เจ็บมากๆเลย
そんな奴しかいないんだ。
พวกนั้นทุกคนก็เหมือนกันนั่นแหละ
教師なんて連中は、
แม้แต่เธอก็ตาม
もう、
ฉันจะ
騙されないぞ。
ไม่สนใจในคำโกหกของเธออีกแล้ว
騙さる？
หมายความว่าไงอะ
生徒間の虐待を知っても面倒だからと近寄らず、
เวลาที่ พวกเธอเห็นปัญหากับเด็กอะ
学校の成算や偏差値のためなら。
เอาแต่มองอยู่ไกลๆห่างๆเพราะว่ามีข้อ you sure you don't want to get involved เพราะไม่อยากจะมีปัญหาใช่ไหมล่ะ Have to keep
問題児として 処理し た生徒は簡単に退学にして
you just kick out the เธอ
切り捨てる。
เอาปัญหาของเด็กๆพยายามหนีปัญหาใช่ไหมล่ะ <laughs> By the time until they either drop out or get expelled ก็คือจะปล่อยมันเป็นปล่อยให้เด็กๆปัญหาของเด็กๆมัน ช่างมันเหมือนแกล้งทำเป็นไม่รู้แล้วก็มันก็จะค่อยๆหายไปแล้วก็ลืมมันไปซะ
叱るんじゃなく、怒る。
You are not this สับเยอะจัง this si this si เป็น this เป็น วินัย ไม่มีวินัยเลยแล้วพวกนายเนี่ยพวก อาจารย์เนี่ย เธอก็ด้วยใช่ไหมล่ะเนี่ย
違う。
เขาเปล่านะ
生徒のためになんて考える奇特な奴は一人もいやしない。
ฉันไม่เคยเห็นอาจารย์คนไหนที่สนใจกันเกี่ยวกับนักเรียนเลย ไม่เคยเห็นแม้แต่คนเดียว เธอคิดผิดแล้วล่ะ เจ็บอาจารย์จะตายนะ
どうせあんたの生徒たちだって、そのうち餓死するか、悲観して自殺するか。
นักเรียนของเธอทุกคน are this time as to start to death จะต้องตายนะ อย่ายากนะสิสับคุณ this time กำหนดไว้แล้วว่าจะต้อง starve เขียนไงวะ อดอาหารตาย สำหรับการลงโทษของพระเจ้าก็ second if they ถ้าพวกเขาไม่ succumb if they ไม่ยอมจำนน to depression กับความหดหู่ กับความตกต่ำต่างๆเขาก็จะฆ่าตัวเองฆ่าตัวตาย
僕のような、ここで死んだ霊魂になぶり殺されるしか
ไม่มีผลลัพธ์อื่นแล้วล่ะ เขาทุกคนต้องตาย
道はない。
เดี๋ยวฉันเป็น เดี๋ยวฉันตาย
死ぬ時だって、あんたのことなんて思い出しもしないだろうね。
แต่พวกเขาจะไม่คิดถึง คุณเลยตราบจนลมตราบชั่วลมหายใจสุดท้ายของเขาก็ตาม What the เจ็บเจ็บอาจารย์เจ็บ อยากพูดอะไรไหมอีตูอีดอก
何か言ってみなよ。遺言を。あんたの生徒たちを殺すときに
ฉันจะบอกคำสุดท้ายที่
伝えてあげるから。
อาจารย์พูดกับนักเรียนทุกคนของอาจารย์นะจ๊ะ โอ้ยเจ็บจุงเบย สเปอะไรวะสเป
はあ？
อีกทีสิ
みんなを
แพ้สเป
けて。
สั่ง ให้อภัยนักเรียนลาเว้นนักเรียนของฉันด้วย
なんだって。
อะไรนะ
あの子たちは、
ได้โปรดเถอะฉันไม่
助けて！
สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
お願い。
ได้โปรดเถอะ รักษาชีวิตของพวกเขาให้ด้วย
親でもないくせに、
เขาไม่ใช่ลูกของเจ้านะ
まだ心配したふり。
เธอไม่ใช่แม่ของเขานะ เธอไม่สนใจตัวเองบ้างเลยเหรอ เธอยังแค้นเรื่องนี้เลยเหรอ
嘘つき。知ってるかい？
อย่ามาโกหกเลยนะ
ここで死ぬ。
รู้อะไรไหม
死ぬ瞬間の激痛が永遠に続くんだ。
ถ้าเธอตายที่แห่งนี้ you experience the pain you felt at the moment of your death เธอจะรู้ว่า ความเจ็บปวดเป็นยังไงกันแน่ and I'm going to crush you
潰されて死ぬ。想像を絶する痛みと
และฉันจะป่น ร่างกายเธอให้กลายเป็นฝุ่นเลย
苦しみだろう。それがずーっと永遠に続くんだぞ。
ความเจ็บปวดจะรับไม่ไหว ไม่คาดฝันและ เจ้าก็จะตกอยู่ในสภาวะที่เจ็บปวด ไปตลอดทั้งวันตลอดไปเลย ไม่มีสิ้นสุด และจุดสิ้นสุด เจ็บปวดและทรมาน
自分を助けてと言えよ。正直に。
บอกฉัน
正直なら助けてやるよ。
ให้รักษาให้ละเว้นเธอสิ นั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องการใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ซื่อสัตย์กับฉันหน่อย ฉันเชื่อ และฉันจะรักษาชีวิตของเธอ shit shit ตอนนี้เป็นนักเรียนเถอะ
あの子たちはひどい目に遭わせないで！
แต่ทำอะไรนักเรียนของฉันนะได้ยินฉันไหม
強情だな、大人は。
โกหกในหน้าติดใส่นะมึงนะ What the อ่ะเชี่ย โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ไม่
あばら骨が折れてるかも。
ความรู้สึกนี้มันนะ X X crew C A มันจะปวดที่เรือนี้มันรู้สึกเหมือนกระดูกซี่โครงกระดูก
何かが
สบาจ้ะ
すごい力で
It feel like someone เหมือนมีคน คอยกดตู้นี้ให้ลงใส่ฉันเรื่อยๆด้วยพลังที่เหนือมนุษย์
意識が
ฉันเริ่มจะหมดใกล้หมดสติแล้วเนี่ย
なってきた。
ลืมตาเริ่มไม่ขึ้นแล้ว
苦しいかい？
<laughs> เจ็บปวดใช่ไหมล่ะ
そのまま潰れて死んだら。
หนูน้อย
ヒキガエルみたいな格好だね。
น่าสงสารจุงเบย ศพของเธอเนี่ยจะไม่เหมือนกบซากกบที่ตายแล้วที่นอนอยู่ข้างทางถนน โดนรถเหยียบไปวันๆทุกๆคน
みんな生き延び。
มีชีวิตอยู่ เอาเชี่ย
大好きよ。
ฉันรักพวกเธอทุกคนไม่ bad end ใช่ไหมวง end ใช่ไหมเนี่ย shit shit อะไรเนี่ยไอ้คุณทำไง หืม เวลาต่อมา เออ
お、地震だ。
แผ่นดินไหวก็เหรอ อาจารย์ตายเร็วๆ Oh my god Oh my god What should I do What should I do โอ้ฉันคิดว่ามันจบแล้ว
収まったか。どうしたんだよ。
มีอะไรเหรอ อ่ะ
嫌な予感がするの。先生を探しに行く。
เขารู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เราจะไปหาอาจารย์ยูกันเดี๋ยวนี้แหละ
入れ違いになったらどうすんだよ。
แล้วถ้าเกิดเธอกลับมาตอนที่เราไปหาเธอล่ะ แล้วจะ ถ้าเกิดเราสวนทางกันกับเธอทำไงอ่ะ
行くの！
ยังไงฉันก็จะไปพวกเราจะไปเราต้องไป
わかったよ。
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
でも、
พร้อมไปแล้ว
見つからなかったらすぐ戻ってくるからな。
แต่ถ้าเกิดเราไม่มี เราหาเธอไม่เจอแล้วต้องกลับมาที่ห้องนี้โอเคไหม <laughs> เอาไงดีวะ
そうだ、書き置きするか。
เอาเป็นว่าเราทิ้งโน้ตให้เธอดีไหมล่ะชิโนซากิให้อาจารย์ดีไหมล่ะ
篠崎、お前何か持ってる？
มีอะไรที่เขียนได้ไหม เขียนเนาะ
しかない。
ฉันมีปากกาและกระดาษอะ
紙とか持ってねえもん。
ไม่มีกระดาษนะ
あ、じゃあ、
งั้นเธอช่วยฉีกเสื้อเธอได้ไหมแล้วเธอจะเขียนให้ถุย
教卓にでも書くか。
เวลแด แต่ปกติมันอยู่ในโต๊ะอาจารย์น่าจะมีกระดาษนะมีปะวะ
ゆい先生へ、迎えに行く。
ถึงอาจารย์ยุย
入れ違いでこれを見たら、
พวกเราออกไปตามหาอาจารย์อยู่นะ
この場で待ってて、俺たちも帰ってくる
ถ้าเกิ ดเราสวนทางกันแล้วอาจารย์ได้รับข้อความนี้
から。
รออยู่ที่นี่แล้วพวกเราจะกลับมา
これでいいな。
โอเคไหม
ぶしつけな書き置き。
ก็โอเคนะ
お前がわがまま言うからだろうがよ。
เป็นความผิดของเธอนะที่We have to leave ที่เราต้องทิ้งข้อความไว้อย่างเงี้ยรู้ไหม
だって、
แต่ว่า
先生が。
เธออาจจะมีปัญหาก็ได้อาจารย์จะมีปัญหาก็ได้
いや、わかったから泣くなって。
โอเคโอเคอย่าร้องไห้นะเราต้องหาเธอเจอแน่ๆ โอ้ เรากลายเป็นชิโนซากิแล้วฮะ โยชิกิ <laughs> เวชิโนซากิโอเค อาจารย์ อาจารย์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  อาจารย์อาจารย์ อาจารย์จ๋าอาจารย์ Shit Oh my god อาจารย์หายไปแล้ว อันนี้เหมือนเดิม ตู้ก็หายด้วย Oh my god Oh my god โอ้เอาไงดีวะ ตายแน่กูตาย อ๋อ โอ้ ขึ้นได้เดี๋ยว <laughs> ลงมากันทางขวาไม่สำรวจเลย ฮัลโหล อาจารย์อย่าเพิ่งตายโอ้โอเคไอ้สัตว์อะไรวะ
なんだこりゃ。
อะไรเนี่ย
廊下が抜けてるぞ。
มันไม่มีทางตันนี่นะเหรอ
さっきの地震のせいか？
มันเกิดขึ้นตอนที่แผ่นดินไหวเหรอ
先生、
อาจารย์อยู่ไหน
どこにいるの？心配。
กังวลมากๆแล้วนะเนี่ย โอ้ my god ตายแน่ ตายแน่ ทางนี้ห้ามอาจารย์ผ่าน ขึ้นไป ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมเอ่ยนี่อะไรเอ่ย What the if you acquire any name tag from the corpse in this school ถ้าเกิด คุณได้ ป้ายชื่อของนักเรียนศพนักเรียนที่อยู่ที่นี่ได้โปรดนำมาให้ฉันด้วยฉันจะนำมันไว้ในคอลเลกชันของฉัน Custodian What the อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
なんだ。
อะไร ดู What the ก่อนอีก What Custodian ผู้ปกครอง อะไรเนี่ยโอ้ยเจ็บจังเลย เป็นไรเปล่าอายุเอา Shit Oh my god โอ้เข้าไปไม่ได้ โอ้ holy crap นี่อะไร Row of dead bug are neatly arranged on each shelf มีแมลงตายอยู่ในตู้ด้วย A cursed picture seeming drawn by a children adorn one of the shelf รูปภาพแปลกๆเหมือนว่าได้เด็กมีรูป จวย Four smiling children are surrounding an adult and merrily Christmas ไม่ใช่ merrily stabbing him to death เด็กที่ร่าเริงสี่คน อยู่รอบล้อมรอบผู้ใหญ่คนหนึ่ง ยิ้มดีใจแล้วก็แทงผู้ชายตรงกลางตายฮะ
気味の悪い絵だな。
หอยร้อนมากเลยมึง เขาแดงไม่ได้ อ๋อ อะไรให้กูทำอะไร What the เสียงอะไร อาจารย์ก็ ข้างล่างมีอะไรไหม ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเอ่ยโอ้มี มีทางด้วย What the ไปไหนอ่ะ
どうしたんだよ。
เกิดอะไรขึ้นเหรอ มีอะไรเหรอ
いいこと思いついたの。
ฉันกำลังใช้ความคิดอยู่อะ
あのね、委員長篠崎さんの怖いろうそくと いえば。
Class Left Shinosaki Famous Scary Time Candle ช่วงเวลาที่ ชิโนซากิกลัวเทียนไข
2の級で知らない人はいないでしょ。
There's not a student in 29 who isn't intimate familiar with them, right? ไม่ใช่ในห้อง29ที่ in Intimate เพื่อนสนิท เพื่อนสนิทเหรอ ไม่ใช่คนที่สนิทกับห้อง2/9ใช่ไหมคนนั้น
10クラス全部で有名だよ。
เราก็เลยหรือเปล่า
怪談委員長って。
ไม่มีนักเรียนที่ในห้องเราที่ hasn't seen to them at least once. There's not a student in seen them at least once. People call you the horror reps of Hirasaki for reason. ไม่มีนักเรียนคนไหนที่เป็นเหมือนเธอเหรอ งงวะ
だから、この校舎のあちこちに、
แล้ว อย่างนี้ว่าไง วะฮะเทียมจากไหน
こうやって、ろうそくを置いておけば。
We light some candle like this all throughout the school building. ถ้าเกิดเราวางเทียนไว้ตรงไว้รอบๆตึกนี้ล่ะ
持田くんたちが見つけてくれたら、
จะเป็นเหมือน
目印になるかも。
สัญญา คุณนะเดี๋ยวนะ อ๋อเทียนมันเชื่อมถึงกัน อ๋อแล้วมิตินี้มันมาก่อนมิติของไซโกะกับ โอ้เกิดขึ้นก่อน จุด save อายุมิถ้าจุด save นี่ wait oh my god เริ่มจากต่อกันไหนบ้างอะไม่เฮ้ยเทียนนี่มันเป็นสัญญาณที่เชื่อมต่อระหว่างโมชิดะและคนอื่นได้ใช่ไหมล่ะ
私や宍戸先生、岸沼くんもこの校舎の中に
ให้รู้ว่า
一緒にいるってこと。
ฉันเธอและฉันอาจารย์ชิชิโดแล้วก็ทุกๆคนปลอดภัยและยังมีชีวิตอยู่
そうだな。
ก็ดีนะ
それ、お前の存在証明にしかならねえけど。
เหมือนว่าเธอกำลังพยายามทำให้ตัวเองคิดว่าตัวเองโอเค
ま、いいか。
แต่ว่าถ้ามันทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นก็
行こうぜ。
โอเค ไปต่อกันเลย โอเค save save ได้จริงด้วย จุด save อายุมีคนสร้างจุด save นะใช่ไหมเนี่ยอ๋อแล้วตกลงว่าที่อาจารย์มองเท่งไปนี่ <laughs> โอเคหรือเปล่าก็ทำถูกวะเนี่ย <laughs> เธออาจารย์ยังไม่ตายใช่ไหมฮัลโหลฮัลโหลเสียงอะไรวะเนี่ยฮัลโหลนี่อะไรรองเท้าอ๋อชั้นล่างสุดนี่ Living friend who are able to retain their sanity and reason เพื่อนเนี่ยมีชีวิตอยู่ผู้ที่มีเหตุผลนู่นนี่นั่นเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเธอฮะรองเท้า ประตูหน้าฮัลโหล ออกได้ด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยว entrance way อันนิดนึงตรงนี้มีอะไรบ้าง มีเวรกรรมโอ้ my god ศพเต็มเบย shit จี
骨だ。
นี่มันกระดูกมนุษย์นี่นะ
人の。
もう嫌。
โอ้พระเจ้าช่วย ไม่ รับไม่ไหวแล้วกูรับไม่ไหวแล้วอะไรวะ อะไรวะ
大丈夫かよ、篠崎。
โอเคไหมชิโนซากิ โอเคไหม
すぐ
ฉันคิดว่าฉันโอเค
収まるから。
รู้สึกหัวหมุนนิดหน่อยอ่ะ
帰るの。
จะอ้วกแพ้ท้อง ไปกันเถอะเราไปหาอาจารย์ยูกันต่อ
早く先生を探そう。
ใช่ใช่
おう、サトシはどこにいるんだ。
ซาโตชิอยู่ไหนนะ
あいつがいれば、
กันแน่นะ
もう少し篠崎も
ถ้าแบบเขาอยู่ที่นี่ฉันคิดว่าชิโนซากิ
心が休まるだろう。
would be a world lot คงจะเย็นขึ้นเยอะแน่ๆเลย
何やってるの。早く行こうよ。
จะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหนเนี่ยไปกันเถอะ
おう、わかってるよ。
ก็ได้โอเคไป แล้วไปชื่อจันหนึ่งบ่ายซ้ายดูจากขนาดแล้ว มันจะเป็นนักเรียนประถมและก็มัธยม มีป้าย ID card ด้วย เบียร์คูดัน Senior High School 2/4ไข่ชิมาดะเย่ คิซามิ ฮัลโหลคิซามิคือใครเอ่ย
なんだ、今の。
นี่ชิโนซากิได้ยินเสียงอะไรไหม
早く行こう。
แล้วต้องออกไปจากที่นี่นะที่นี่นะ
おう。
โอเคมึงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอ ฮัลโหล ไอดี โทโมฮิโร่ โอคาวะโอเค ไอดี มาซาโตะฟูกุโรย ไอดี มุซาชิกาวะเกิร์ลมิดเดิลสกูลฮิคาริคิริจูโอเค ควรลงข้างล่างข้างบนก่อนดีเนี่ย โอ้ไม่ ขอลงข้างล่างกันดีกว่า นะ ไม่รู้อะข้างบนข้างล่าง น่ากลัวเท่ากัน ล่างมีอะไรวะฮัลโหล โต๊ะเต็มเบย อะไรเต็มไปหมดเบย What the front entrance way might as well as paint on the little opening nor giving any hint that it will ever open. ประตูหน้ามันเหมือนเป็นแค่ wallpaper เลยอ่ะ ไม่มีอะไรที่บอกได้ว่ามันจะเปิดได้เลยแม้แต่นิดเดียว ฮัลโหล It's time you turn around, stop for a moment and ask yourself, is the world behind your back still there? ทุกครั้งที่หันกลับไป ลองถามตัวเองดูว่า โลกที่เราจากมามันยังอยู่หรือเปล่า <laughs> Oh my god. โอเค บ๊ายบาย <laughs> กะโหลก ซ้ายกับขวาดีขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดี ดีจริง part นี้กูยอมแค่นี้ก่อนแล้วกัน ขอลาแต่เพียงเท่านี้ Say goodbye แล้วกัน บ๊ายบาย